กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตร ระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อทบทวนและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตร ระดับหมู่บ้าน รวมทั้งจัดทำแผนงานโครงการด้านการเกษตร ที่มีความเชื่อมโยงกับแผนชุมชน ซึ่งได้มาจากปัญหาและความต้องการของประชาชนที่ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน และภาคีต่างๆ ในพื้นที่เพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตร ระดับหมู่บ้านให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น 2. เพื่อสร้างเสริมให้อาสาสมัครเกษตร ระดับหมู่บ้านสามารถเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนภาคการเกษตร ระดับหมู่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อบูรณาการการทำงานด้านการเกษตร ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในระดับหมู่บ้าน สำนักงานเกษตรอำเภอนาหว้าได้จัดประชุมคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตร ระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตร มูลค่าสูงระดับอำเภอเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 โดยมีนายนพดล พลซื่อ นายอำเภอนาหว้าเป็นประธานการประชุม มติที่ประชุมเห็นชอบคัดเลือกบ้านดอนแดงหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเสียว อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม เป็นหมู่บ้านเข้าร่วมโครงการ ชนิดพืชที่คัดเลือกคือกระเจี๊ยบแดงพันธุ์ซูดาน โดยมีเกษตรกรในพื้นที่ปลูกอยู่แล้ว แต่ผลผลิตยังมีน้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด และต้องการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเชื่อมโยงกับหนองบัวแดงที่มีอยู่ในพื้นที่ และคณะทำงานร่วมกันคัดเลือกคณะกรรมการหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตร โครงการขับเคลื่อนสินค้าเกษตร ระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตร มูลค่าสูงด้วย บ้านดอนแดงหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเสียว อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม มีพื้นที่ประมาณ 3,500 ไร่ ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มสลับกับที่ดอน ลักษณะดินเป็นดินร่วนปนทราย มีแหล่งน้ำที่สำคัญคือห้วยคอกช้าง ซึ่งมีน้ำตลอดทั้งปี จำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น 978 คน แบ่งเป็นชาย 502 คน หญิง 485 คน มีจำนวนครัวเรือนที่มีผู้อาศัยอยู่ 214 ครัวเรือน ประกอบอาชีพเกษตรกร 204 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 95.3 ของครัวเรือนทั้งหมด มีสินค้าเกษตรที่สำคัญคือข้าว และเกษตรกรบางส่วนมีอาชีพเสริมคือการทอเสื่อกก โดยมีผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีชื่อเสียงคือเสื่อกกดอนแดง นอกจากนี้ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญคือหนองบัวแดง ซึ่งจะออกดอกในช่วงเดือนพฤศจิกายน จนถึงเดือนมกราคม ซึ่งมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากขึ้นทุกปี ในวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2567 คณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตร ระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตร มูลค่าสูง รวมกับคณะกรรมการหมู่บ้านอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และกลุ่มเกษตรกรบ้านดอนแดงหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเสียว อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม ร่วมกันจัดเวทีชุมชน เพื่อทบทวนแผนการเกษตร ระดับหมู่บ้าน และวิเคราะห์ศักยภาพในการปลูกกระเจี๊ยบแดงพันธุ์ซูดาน ได้ผลดังนี้ จุดแข็ง 1. สามารถปลูกแบบอินทรีย์ได้ 2. กระเจี๊ยบแดงดูแลรักษาง่าย 3. สมาชิกมีพื้นที่สำหรับปลูกกระเจี๊ยบแดง 4. ง่ายต่อการรวบรวมผลผลิต การขนส่งสะดวกสบาย 5. สามารถแปรรูปได้หลายรูปแบบ เช่น กระเจี๊ยบแดงตากแห้ง น้ำกระเจี๊ยบ 6. สามารถเก็บกระเจี๊ยบแห้งไว้ได้นาน จุดอ่อน 1. เมล็ดพันธุ์ไม่เพียงพอ 2. ระบบน้ำไม่ทั่วถึง 3. แรงงานไม่เพียงพอ 4. ดินขาดธาตุอาหาร โอกาส 1. มีหน่วยงานราชการสนับสนุน 2. ตลาดมีความต้องการสูง 3. กระแสคนรักสุขภาพ 4. การขายออนไลน์ 5. มีแหล่งท่องเที่ยวหนองบัวแดงในพื้นที่ อุปสรรค 1. ผลผลิตขาดความต่อเนื่อง 2. มีคู่แข่งในการผลิต 3. มีศัตรูพืช 4. ไม่มีการรวมกลุ่มอย่างชัดเจน 5. ไม่มีหน้าร้าน จากการจัดเวทีชุมชน นายเศรษฐา เนียงสุวรรณ นายอำเภอนาหว้าได้ให้แนวคิดในการพัฒนาการปลูกกระเจี๊ยบแดงพันธุ์ซูดานให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีจุดเช็คอินและขายผลิตภัณฑ์จากกระเจี๊ยบ โดยเชื่อมโยงกับหนองบัวแดง เพราะการออกดอกของกระเจี๊ยบและหนองบัวแดงออกดอกในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน